อ้าวต่อมา ปึ๊บ อธิบายว่าสิ่งมีชีวิตในภาพมีโครงสร้างเหมาะกับ แหล่งที่อยู่อาศัยอย่างไร อธิบายสิอันนี้ตัวอะไรลูกเดี๋ยวพี่อธิบายให้ดูก่อนนะหลังจากนั้นเดี๋ยวให้น้องๆเขียนเองแล้วค่อยดูเฉลยของพี่ก็ได้นะอย่างข้อแรกเนี่ยเป็นอะไรลูกตัวอะไรอูฐใช่ไหมหนูก็เขียนว่าตัวในข้อแรกเนี่ยเป็นอูฐลูก อูฐ นะ มีโครงสร้างเหมาะไหม เหมาะกับแหล่งที่อยู่อาศัยดังนี้ นะคะเพราะอยู่ที่ทะเลทราย มีโครงสร้าง เหมาะ กับแหล่ง ที่อยู่ อาศัย ดังนี้ ดังนี้ ก็บอกว่าอะไรดีมีขนตายาวเขียนไปมีขนตายาว แล้วก็อะไรลูก เพื่อป้องกันฝุ่นใช่ไหมที่พี่เล่าให้ฟัง เพื่อ ป้องกันฝุ่นนะคะ มีอะไรลูกกลีบ เท้า และ ขาเป็นไง ยาวนะยาวเพื่อไว้ สำหรับเดินในทะเลทราย นะคะไว้สำหรับเดินในทะเลทรายและมี อะไร ที่อยู่ข้างบนหลังมันและมีหนอก เขาเรียกหนอกนะลูกนะไว้สะสมไขมัน เป็นอาหารอีกด้วย อันนี้ก็คืออะไรลูกอูฐนั่นเองนะอ้าวต่อมาภาพข้างล่างนี่เป็นเสืออะไรเนี่ย เสืออะไรเสือโคร่งลูกเสือโคร่ง เสือโคร่งเป็นยังไง มีโครงสร้าง มีโครงสร้าง เหมาะกับแหล่ง ที่อยู่อาศัยดังนี้ อ้าวเป็นยังไงล่ะมี อะไรลูก มีอะไรลูกลายเห็นไหม เสือเนี่ยมันมีลายอะไรลายเหลืองเหลืองส้มเนี่ย ลายเหลืองส้ม สลับ ดำเห็นไหม เป็น บ้างบ้างรู้จักบ้างไหมคือลายแบบเนี้ยเนี่ยดูเนี้ยคือลายมันเงี้ยมันเป็นขีดมาเงี้ยเดี๋ยวก็ขีดขึ้นเดี๋ยวก็ขีดลงเดี๋ยวก็ขีดขึ้นขีดขึ้นขีดลงขีดขึ้นอย่างเงี้ยเนี่ย เขาเรียกว่าเป็นบั้งนะเป็นบั้งบ้างเพื่อให้กลมกลืน เพื่อให้กลมกลืนกับสภาพป่าลูก กับสภาพป่า ที่อยู่อาศัย ที่อยู่ ก็พอละสภาพป่าที่อยู่ก็พอ อ่ะต่อไป ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไร ตัวอะไรเอ่ยใครรู้บ้าง ปลากาตูนลูก ปลาการ์ตูนนะมีโครงสร้างเหมาะกับแหล่งที่อยู่ อาศัย ดังนี้ อ้าวอะไรลูกมีอะไรลูกมีครีบ มันอยู่ในน้ำใช่ไหม มีครีบ5ชนิดเลยนะมีครีบ5ชนิดคล้ายใบพายเอาไว้ทำอะไร ครีบมันเอาไว้ทำอะไรลูก คล้ายใบพายพออายอพาย เช่น ครีบอก ครีบอกครีบท้อง ครีบหลัง ครีบก้น ฮะ <laughs> และครีบหาง ก้นนะลูกนะ ซึ่งช่วยในการเคลื่อนที่ในน้ำเนาะ ซึ่งช่วย <laughs> ซึ่งช่วย ในการ เคลื่อนที่ ใน น้ำ เอาต่อมา ภาพใครเอ่ย ไก่ ใช่ป่ะมีโครงสร้าง เหมาะกับแหล่ง ที่อยู่อาศัย ดังนี้ มีส้นเท้ายกสูง กว่าปกติ ไก่นะเขาจะมีส้นเท้ายกสูงปกติถ้าหนูได้เห็นนะแล้วก็นิ้วเท้าใหญ่ นิ้วเท้าใหญ่ถ้าเทียบกับลำตัว เล็บสั้นแต่แข็งแรง เล็บสั้น แต่แข็งแรง นะเอาไว้ทำอะไร ทำให้เอาไว้คุ้ยอะไรลูกคุ้ยเขี่ยหาอาหารได้ดีใช่ไหม ทำให้ คุ้ยเขี่ย หาอาหารได้ดี ไก่ก็จะมีจะงอยปากแหลมนี่ตรงเนี้ย ใช่ไหม มองเห็นไหมที่พี่วงฟึบนี่ มีจะงอยปากเป็นไงลูกแหลม ไก่ มีจะงอย ปาก แข็ง แหลมเห็นไหมลูกแหลม ไว้จิกอาหาร อันนี้ก็คือ เหมาะกับแหล่งที่อยู่อาศัยของเขานะโครงสร้างของเขาเนี่ย นะ อ่ะต่อมา เลื่อนขึ้นไปปุ๊บ เป็นความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมโอเคนะเป็นความสัมพันธ์ ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งแวดล้อมแบ่งเป็น2แบบนะถ้าแบ่งเป็น2แบบก็คือแบ่งเป็น2แบบก็คือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตความสัมพันธ์นะแล้วอีกอันนึงก็คือสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตเอ๊ะทำไมสิ่งมีชีวิตต้องไปมีความสัมพันธ์กับสิ่งไม่มีชีวิตด้วยเนาะเพราะอะไรลูกเพราะคนเราเนี่ยนะจะอยู่ได้นะหรือไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือก็พืชก็แล้วแต่อย่างเช่นพืชเนี่ยถ้าขาดแสงสว่างเนี่ย จะอยู่ได้ไหมลูกไม่ได้เพราะว่าถ้ามีแสงสว่าง พืชก็จะสามารถ สังเคราะห์แสงได้นะคะมีอาหารได้ปรุงอาหารได้ถ้าไม่มีแสงก็ไม่สามารถที่จะปรุงได้คนเราก็เหมือนกันนะคะสัตว์ก็เหมือนกันไม่สามารถที่จะขาดอากาศหายใจได้โอเคไหมลูกนะ เอามาดูข้อ1ก่อนสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตเขาก็จะมีความสัมพันธ์ในแหล่งอะไรลูกแหล่งที่อยู่อาศัยนะแหล่งอาหารแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนแล้วก็แหล่งหลบภัยนะคะส่วนสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิตก็คือมีความสัมพันธ์ในเรื่องของแสงอากาศอุณหภูมิน้ำเดี๋ยวเรามาดูกันนะรายละเอียดว่าเป็นอย่างไร กลุ่มสิ่งมีชีวิตเรามาดูก่อนนะกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะเขาว่าสิ่งมีชีวิตคำว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตก็คือสิ่งมีชีวิตตั้งแต่2ชนิดขึ้นไป ชนิดเดียวได้ไหมลูกไม่ได้ต้องตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปถึงเรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะแล้วต้องมาอยู่อาศัยรวมกันในบริเวณเดียวกันในช่วงเวลาหนึ่งด้วย นะ ตามทันไหม กลุ่มสิ่งมีชีวิตคือสิ่งมีชีวิตตั้งแต่2ชนิดขึ้นไปอย่างเช่นอะไรลูกอย่างเช่น ช้างกับม้าลายมาอยู่ร่วมกันในป่าณเวลาใดเวลาหนึ่งก็เรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตแล้วนะอาจจะเป็น3ชนิดก็ได้ช้างม้าลายแล้วก็ แรด สมมุตินะมาอยู่ด้วยกันแบบนี้ก็เรียกว่ากลุ่มสิ่งมีชีวิตนะต่อมาแหล่งที่อยู่คืออะไรแหล่งที่อยู่คือบริเวณที่กลุ่มสิ่งมีชีวิตมาอยู่รวมกันเช่นอาจจะในบึงก็จะมีปลานะคะมีปูมีกุ้งมีหอยแล้วแต่ขอนไม้ก็อาจจะมีพวกอะไรลูกอาจจะมีเห็ดอาจจะมีเชื้อราอาจจะมีแบคทีเรียอันนี้ก็คือสิ่งมีชีวิตเหมือนกันป่าชายเลนอาจจะมีต้นโกงกางมีปูสะแม มี ปลาตีนใช่ไหมลูก ในทะเลทรายก็อาจจะมีอูฐมีทรายมีอะไรแล้วแต่เยอะแยะไปหมดในทะเลก็อาจจะมีปลา มีปะการังมีปลาหลากหลายชนิดนะลูกนะแบบนี้เป็นต้นอ่ะเดี๋ยวพี่แถมให้นะคะแต่ถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตล่ะลูกนะอันนี้แถมนะแถมตลอดนะแถม นะถ้าเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวล่ะมาอยู่รวมกันเขาเรียกอะไรลูกเขาเรียกว่าประชากรลูก ประชากรคือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกัน สิ่ง มี ชีวิต ชนิดเดียวกัน อาศัย อยู่ร่วมกัน นะในบริเวณเดียวกัน ในช่วง เวลาใดเวลาหนึ่ง เนี่ย นะประชากรคือสิ่งมีชีวิตชนิดเดียวกันอาศัยอยู่ร่วมกันในบริเวณเดียวกันในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งเขาจะเรียกว่าประชากรอย่างเช่นประชากรของฝูงนกนางนวลโอเคไหมลูกนะแบบเนี้ยที่มาอยู่ในบึงแห่งหนึ่งเนี่ยมีแต่นกนางนวลทั้งนั้นเลยก็คือมีแค่สิ่งมีชีวิตชนิดเดียว นะคะ พอจะแยกออกนะเขาเรียกว่าประชากรต่อมา มาดูตัวอย่างนะคะเต่าเนี่ยอยู่ว่ายน้ำอยู่ในน้ำทะเลใสใสนะใสใสใสมากเลยนะ ความสัมพันธ์ของอะไรลูกเต่าอะไรเต่าทะเล นะคะเต่าทะเล เต่าทะเลกับอะไรกับน้ำทะเลไง นะกับน้ำทะเลก็คือแหล่งที่อยู่อาศัยของมันเป็นความสัมพันธ์ระหว่าง เต่าทะเลมีชีวิตไหมมีก็คือเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิต กับอะไรลูกกับน้ำทะเลมีชีวิตไหมไม่มีแต่เป็นน้ำใช่ไหมลูกก็เรียกว่าความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งไม่มีชีวิต เนี่ยเห็นไหม เนี่ย ดูต่อไปนะ ให้น้องๆลองทำดูให้น้องๆลองทำดู อันนี้ความสัมพันธ์ของอะไร ตัวอะไรกบใช่ไหมลูกกบความสัมพันธ์ของกบกับอะไรเนี่ยมันทำอะไรแมลงใช่ไหมลูกกบมันกำลังจะกินแมลงอยู่นะเป็นความสัมพันธ์กบกับแมลงกบมีชีวิตไหมมีแมลงมีชีวิตไหมมีแสดงว่าสิ่งมีชีวิตเป็นความสัมพันธ์ระหว่างอะไรลูกตอบสิ สิ่งมีชีวิต กับ สิ่งมีชีวิต นะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิต ต่อมามาดูความสัมพันธ์ของใครตัวเนี้ยชื่ออะไร ควายนะลูกนะควายกับ หญ้านะลูกนะควายกับหญ้า ควายกับหญ้าควายมีชีวิตไหมมี เป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตหญ้าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีชีวิตไหมมีใช่ไหมลูกนะ ก็ความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมี ชีวิตกับ สิ่งมี ชีวิต พอจะได้ไหม น่าจะได้นะ มาดูสิมา ดูความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตกันดีกว่ามีอะไรบ้างนะ ในด้านของ ความสัมพันธ์ด้านที่อยู่อาศัยนะลูกนะมาดูแหล่งที่อยู่อาศัยกับความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตสิอย่างเช่นนกทำรังบนต้นไม้เจาะต้นไม้ใช่ไหมลูกเนี่ยนกตัวเนี้ยทำรังบนต้นไม้เจาะต้นไม้ใช่ไหมลูกเป็นอะไรลูกแหล่งที่อยู่อาศัยเพราะฉะนั้นนะนกเป็นสิ่งมีชีวิตนะ นกเป็นสิ่งมีชีวิตนะ หนูว่าเขียนไปนก เป็นสิ่งมีชีวิตต้นไม้เป็น แหล่ง อะไรลูกอาศัยใช่ไหมลูกกล้วยไม้ป่า อยู่บนต้นไม้ใช่ไหมเนี่ยจากรูปนะอยู่บนต้นไม้กล้วยไม้ก็เป็นอะไรลูกกล้วยไม้ก็เป็นอะไรเป็นสิ่งมีชีวิต นะเป็นสิ่งมีชีวิตส่วนต้นไม้ก็เป็นอะไรลูกแหล่งอะไร แหล่งอาศัย ม้าลายป่า กับ ทุ่งหญ้าใช่ไหมทุ่งหญ้า ม้าลายป่านี่ก็เป็นสิ่งมีอะไรลูกเป็นสิ่งมีชีวิต ทุ่งหญ้าก็เป็นแหล่งอะไรลูกแหล่งที่อยู่ อาศัย โอเคไหมเนี่ยความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับแหล่งที่อยู่อาศัยก็จะเป็นแบบนี้นะนกเอ่ยกล้วยไม้เอ่ยม้าลายก็อาศัยอยู่ในป่าในทุ่งหญ้าใช่ไหมคะลูก หน้าต่อไปนะ ความสัมพันธ์ด้านแหล่งอาหารนะเมื่อกี้ด้านอะไรนะด้านแหล่งที่อยู่อาศัยมาดูด้านอาหารบ้างนกกินปลานกกินปลานกเป็นสิ่งมีชีวิต นก เป็นพี่เขียนว่าเป็นสิ่งมีชีวิต ส่วนปลาเป็นอาหารนะลูกนะปลาเป็นอาหาร งูกินปลาไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ปลานะเนี่ยเดี๋ยวแก้ใหม่งูกินกบลูกอันนี้งูกินกบนะงูก็เป็นสิ่งมีชีวิตนะ กบก็เป็นอาหารนี่ แล้วก็สิงโตสิงโตก็เป็นสิ่งมีชีวิตม้าลายก็เป็นอาหารเนี่ยมีความสัมพันธ์กันแบบนี้นะแยกได้ไหมได้นะมันอยู่ด้วยกันนะก็ต้องเป็นอาหารซึ่งกันและกันนะไม่ตัวใดก็ตัวหนึ่งอ่ะต้องกินกันสักตัวหนึ่งนั่นแหละนะเพราะว่าเราเกิดมาแล้วก็ถ้าเป็นสัตว์ก็จะไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ก็ต้องไปกินสิ่งมีชีวิตอื่นเพื่อดำรงชีพต่อไป นะ มาดูความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัยนะลูกด้านแหล่งหลบภัย มาดูซิใครก่อนปูปูเป็นสิ่งมีชีวิตนะปูอยู่ในรูรูก็คือแหล่งอะไรลูกรูมันก็คือแหล่งหลบภัย นะแหล่งหลบภัย ใช่ไหมคะ ส่วนปูก็คือสิ่งมีชีวิตนะ ปลาการ์ตูนซ่อนตัวอยู่ในดอกไม้ทะเลนะดอกไม้ทะเลก็เป็นแหล่งหลบภัย แหล่งหลบภัยส่วนปลาการ์ตูนก็เป็นอะไรลูกสิ่งมีชีวิตเห็นไหมสิ่งมีชีวิตก็ต้องมีความสัมพันธ์ด้านแหล่งหลบภัย นะปูเสฉวนหลบภัยในเปลือกหอยนะเปลือกหอยก็เป็นแหล่งเนี่ยเปลือกหอยตรงนี้นี่เห็นไหมเปลือกหอยตรงเนี้ยก็เป็นแหล่งหลบภัย นะส่วนปูเสฉวนก็เป็นสิ่งมีชีวิตเนี่ยปูนะไม่ใช่หอยนะเนี่ยเป็นปู สิ่งมีชีวิต ปูไปอยู่ในหอยเพราะว่าอาศัยเปลือกหอยนะคะ ต่อมา ความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน ดูความสัมพันธ์ด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนก็คือนกทำรังบนต้นไม้ต้นไม้ก็คือแหล่งอะไรลูกแหล่งสืบพันธุ์และแหล่งสืบพันธุ์และ เลี้ยงลูกอ่อนนะลูกเป็นต้นไม้ นะคะเต่าขุดหลุมเพื่อวางไข่ก็คือหลุมเขาอ่ะก็คือเป็นแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อน ช้างป่าเลี้ยงลูกอยู่ในอะไรในป่านะในป่าป่าก็คืออะไรลูกก็คือแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูอนุบาลลูกอ่อน เนี่ยเป็นแบบนี้นั่นเองนะความสัมพันธ์ ดูภาพแล้ววิเคราะห์ความสัมพันธ์ของสิ่งมีชีวิตกับสิ่งมีชีวิตว่าอยู่ในด้านใด อันนี้ลิงอยู่บนต้นไม้นะต้นไม้เป็นอะไรลูกนะต้นไม้เป็นอะไรก็เป็นที่อยู่อาศัยหนูก็บอกเลยว่าด้านที่อยู่อาศัย เห็นไหมด้านสืบพันธุ์ได้ด้วยไหมมีลูกอ่อนเนี่ยลูกเล็กๆเนี่ยลูกเล็กๆเขาอยู่เนี่ยตรงเนี้ยก็เป็นแหล่งอะไรลูกด้านแหล่งสืบพันธุ์และเลี้ยงดูลูกอ่อนลูก ต่อมาเสืออยู่ในป่าก็ด้านที่อยู่อาศัย ต่อมาวัวกินหญ้าอยู่ในทุ่งหญ้าก็เป็นด้านที่อยู่อาศัย ด้านอาหารก็ได้นะ ใช่ไหมเอาใหม่เดี๋ยวพี่เป็นด้านอาหารดีกว่าหญ้าเป็นอาหารของวัวไม่ให้ด้านที่อยู่อาศัยด้านอะไรลูกด้านอาอะไรลูกด้านอาหาร นะ มันต้องเนี่ยเหมือนด้านอาหารเนี่ยด้านแหล่งอาหารนะ ด้านแหล่งอาหารที่ต้องโดนกินใช่ไหม พี่เขียนด้านแหล่งอาหารก่อน